สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็สำหรับเกาะติดสถานการณ์ในส่วนของ พายุฤดูร้อนในช่วงนี้ก็พาทุกท่านมาดูนะครับสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ในส่วนที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ไว้ว่า ในช่วง 28 ถึง 29 เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากที่สุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูเป็นรายจังหวัดอัปเดตข้อมูลไปนะครับในวันนี้นะวันที่ 28 เนี่ยว่ามีพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดนะครับโดยดูภาพรวมจาก แอปพลิเคชันในส่วนของ windy.com นะครับที่ได้ ข้อมูลรวบรวมข้อมูลในส่วนของ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ลักษณะลมช่วงนี้ก็จะท่านผู้ชมจะเห็นนะว่าลมที่พัดเข้ามาเนี่ยก็มีลมใต้นะครับ ลมใต้ที่พัดขึ้นมาแล้วก็มาเจอกับในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เริ่มพัดลงมานะครับก็จะเป็นมวลอากาศเย็น ระดับปานกลางนะครับที่พัดเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับเดี๋ยวไปไล่ดูนะว่าพื้นที่ไหนบ้างนะครับในวันนี้นะครับวันอังคารนี้นะครับก็ ไล่ดูไปถ้าเป็นช่วงสายๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดตรงนู้นนะครับก็ เป็นในส่วนของแถวสระแก้วแถวสุรินทร์อะไรแถวนี้นะครับแถวอีสานตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่มีโอกาสที่จะ ได้รับในส่วนของ ฝนหรือว่าลมแรงในช่วงเช้านะครับช่วงเช้าวันนี้แล้วก็พอช่วง สายๆไปหน่อยก็อาจจะมีการก่อตัวขึ้นแถวขอนแก่นนะครับแถวจุดนี้นะครับที่เคยเกิดเมื่อ 2-3 วันที่แล้วในส่วนของพายุลูกเห็บนะครับ ในส่วนแถวขอนแก่นจุดนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปดูช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็จะกระจายตัวมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าจุดตรงนี้หนักๆก็จะมีแถวโซน เนี่ยนะครับแถวจันทบุรีนะครับจันทบุรีระยองฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็บางส่วนก็เชื่อมเข้าสู่ส่วนกรุงเทพนะครับแล้วก็ ในส่วน สระแก้วนะครับจะมีแถวสระแก้วแถวโคราชบางส่วนนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์บางส่วนสุรินทร์บางส่วนนะครับแล้วก็จะมีแถวศรีสะเกษนะครับเป็นอีสานตะวันออกแถวกาฬสินธุ์ก็มีโอกาสเกิดนะครับนี่คือช่วงประมาณบ่ายโมงนะพอไปดูประมาณบ่ายสามนะครับก็กระจายตัวมากขึ้นนะครับข้างล่างก็ยังอยู่แถวเนี่ย ตะวันออกนะครับ แถวระยองแล้วก็ มีการเคลื่อนเข้าสู่ ด้านกรุงเทพมากขึ้นนะครับแถวชลบุรีนะครับระยองชลบุรีซึ่งในโซนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งสีแดงนะครับในช่วงของ วันนี้ที่ออกอัปเดตล่าสุดนะมีปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับสระแก้วนะครับรวมถึงโคราชด้านล่างนะครับแล้วก็ แถวบุรีรัมย์แถวสุรินทร์แถวศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มีบางส่วนแถวกาฬสินธุ์นะครับโซนนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ลมและก็ลมแรงแล้วก็ลูกเห็บตกนะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็บ่ายพอไปดูประมาณ4โมงบ่ายดูประมาณบ่าย4โมงก็ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีโอกาสที่จะเกิด ลักษณะลมแรงมากขึ้นแถวปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา สระแก้วนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับ นางรองนะครับก็ช่วงนี้ก็ยังอยู่โซนอีสานตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งอาจจะเข้าไปถึงในส่วนของ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับนี่คือช่วงประมาณ4โมงเย็นนะครับ ซึ่งช่วงนี้แล้วหลายๆพื้นที่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในส่วนของด้านบนนะครับ แล้วก็พอช่วงค่ำๆก็ กระจายเข้าไปข้างในบางส่วนนะครับมีบางจุดที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ จะเริ่มมีเป็นจุดเป็นจุด ในส่วนของวันนี้ตามลักษณะโมเดลล่าสุดนี่ก็คือยังเป็นอีสานตอนตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกแล้วก็มีครอบคลุมถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะครับนี่คือภาพรวมของวันนี้นะครับโอกาสซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกในส่วนของ แจ้งเตือนประกาศในส่วนของสีแดงนะครับ ทีนี้ไปดูอัปเดตข้อมูลตอนนี้นะครับไปดูเรดาร์ดาวเทียมตอนนี้นะครับว่ามีกลุ่มฝนที่ไหนบ้างนะครับที่กำลังเริ่มจะก่อตัวก็จะมีแถวก้อนเมฆอยู่แถวอุบลราชธานีนะครับก็จะมีก้อนเมฆตรงนั้นแล้วก็บางจุดก็เริ่มที่จะก่อตัวนะครับนี่คือดาวเทียมในช่วงอัปเดตล่าสุดนะครับที่อัดคลิปนี้ประมาณ 11 โมงนะครับของวันนี้ก็ดูลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆก็เริ่มที่จะหนามากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของไปดูในส่วนของลักษณะฝน ก็มีเกาะตัวขึ้นบางพื้นที่เล็กๆนะครับแถวนี่นะครับแถว อุดรรอยต่อหนองบัวลำพูแถวขอนแก่นนี่นะครับก็มีบางพื้นที่นะครับฝนฤดูร้อนนี่เขาจะก่อตัวขึ้นมาจากพื้นที่จุดใดจุดหนึ่งก็คือบางทีก็ขึ้นมาแล้วก็ลมแรงนะครับก็เป็นลักษณะของสภาพอากาศ ในการเกิดช่วงนี้นะครับแล้วก็ไปดูปริมาณฝนที่คาดว่าจะสะสมนะครับในช่วง วันนี้นะครับก็ดูภาพจากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับในช่วง บ่ายวันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับในส่วนของโมเดลการเกิดฝนนะครับเมื่อกี้นี้ก็จะหนักแถวนี้นะครับแถวภาคตะวันออกนะครับ ตะวันออก แล้วก็ อาจจะไปถึงกรุงเทพนะครับในส่วนของช่วงวันนี้นะครับ ส่วนภาคอื่นก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้กับพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดมากที่สุดนะครับในส่วนของ ฝนนะครับคือพี่น้องหลายๆท่านก็บ่นนะครับเมื่อไรจะมานะครับฝนก็เป็นการคาดการณ์ตามลักษณะแอปพลิเคชันนะครับที่ทาง windy.com ได้ทำข้อมูลไว้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะครับว่าจะได้วางแผนในส่วนของ การทำกิจกรรมโดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือฝนจะมาพร้อมกับลมที่ค่อนข้างจะแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ลมแรงได้นี่ดูลักษณะก้อนเมฆนะครับการก่อตัวของก้อนเมฆก็จะเป็นจุดๆนะครับที่เป็นก้อนเมฆที่ทำให้เกิดฝนก็ลักษณะการกระจายของก้อนเมฆนะครับ ก็เป็นลักษณะโอกาสนะครับแถว สายๆวันนี้ก็จะมีนะครับแถวขอนแก่นแถวนี้นะครับ ก้อนเมฆที่สีออกฟ้า ขาวๆฟ้าๆออกเหลืองๆเข้มนั่นก็คือมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนเยอะนะครับ ก็เป็นข้อมูล แลกเปลี่ยนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ